มีจุดเด่นอยู่ที่ว่าเขาใช้แคลเซียมแอลทรีโอเนตนะคะที่ผลิตจากข้าวโพด non-GMO แล้วก็ได้รับสิทธิบัตรจากสหรัฐอเมริกา และยังเสริมสารอาหารรวม 12 ชนิด ไม่มีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาลจากข้าวโพด แต่เขานำเอามาแต่แคลเซียมเท่านั้น นอกจากนี้นะคะเขายังไม่มีส่วนผสมของนมและผลิตภัณฑ์จากนมค่ะ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่แพ้นมวัว เป็นสูตรเฉพาะเอกสิทธิ์ของแบรนด์เอเนลผลิตภัณฑ์อาหารเสริม 1 เม็ดให้แคลเซียมแอลทรีโอเนตสูงถึง 950 มิลลิกรัมค่ะ คุณแม่เนี่ยอายุ 60 กว่าปีแล้วค่ะ ลองให้ท่านเนี่ยได้ลองทานตัว ENEL Calmag DPlus ดูนะคะ ส่วนความรู้สึกหลังทานที่ท่านได้ทานไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
จากได้ทาน ENEL CalMag DPlus ไป1 สัปดาห์ รู้สึกว่าเวลายืนนานๆ ก็จะไม่เมื่อย และถ้าวันไหนได้เดินเยอะๆ อย่างเช่นไปเดินซื้อของ ไปเดินจ่ายตลาด ก็จะไม่รู้สึกเมื่อย รู้สึกประทับใจในผลลัพธ์ดีมากค่ะ